สวัสดีครับทุกท่านนะครับ อันนี้ก็ พบกัน กับพระรอดนะครับ พิมพ์ต้อนะครับ พิมพ์ต้อ วันนี้ผมได้เอาพระรอดนะครับ แล้วก็ หินหนึ่งก้อนมาวางไว้นะครับ เป็นการศึกษาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าใครอยากดู เนื้อพระรอดนะครับ เนื้อพระรอด เนื้อพระรอดที่เขาบอกว่า นุ่ม แต่แกร่งนะครับ นุ่มเนียนตาเหมือนสีผึ้งเนี่ย ก็เอาหินพวกนี้นะมาฝึกส่องดูนะครับ บางคนเขาบอกว่า แก่งเหมือนหิน แห้งเหมือนหิน แต่เราเวลาเราไปเจอพระรอดบางทีก็แห้งก็แห้งไปเลย แข็งก็แข็งไปเลย เหมือนดินเผาไปเลยนะครับ ซึ่งมันก็ดูเป็นพระใหม่นะครับ อันนี้นะฮะหินนะครับ หิน เนี่ยคือหินนะครับ แต่ทำไมมันดูนุ่มตาฉ่ำตา นะครับ ดูเนียน แต่มันคือหินนะครับทำไมมันไม่แห้งล่ะใช่ไหม เนี่ยทำไมมันไม่แห้งล่ะเนี่ยพระรอดเนี่ย พระรอดองค์นี้ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยพระรอดนี้เหมือนกัน นะครับ สีเนี่ย นะฮะ เคาะ นะครับ แห้งนะครับ ไม่แตกไม่ต้องกลัวแตกนะครับ <laughs> องค์นี้เป็นพระรอดพิมพ์ต้อนะครับ พิมพ์ต้อ ผมจะส่อง เนื้อหินให้ดูนะครับ เนื้อหินเนี่ยเห็นไหม หินนะครับ มีความฉ่ำนุ่มเนียน นะครับ คนโบราณเขาเปรียบไว้แบบนี้นะครับ ว่ามันเหมือนสีผึ้งมันเหมือนไหมมันก็เหมือนนะผิวหินพวกนี้นะครับและนี่คือ พวกหิน ครับลองเอามาส่องดูก็ได้นะครับ ใครอยากศึกษาเนื้อพระรอดเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ หินมันยังไม่แห้งตาไม่กระด้างตานะฮะแต่มันจะมีความนุ่มความเนียนตา ความนุ่มตาเนียนตานะครับ หามุมกล้องก่อนนะ นั่นนะครับ อย่าง องค์นี้เป็นพิมพ์ต้อทำไมถึงบอกว่าเป็นพิมพ์ต้อนะครับ พิมพ์ต้อนี่จะมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนพิมพ์อื่นนะฮะ หนึ่งละหน้า พระพักตร์หรือว่าหน้าเนี่ยท่านจะกลมเลยนะดูเหมือนกลมนะฮะ กลมหูท่านก็จะมี แค่นิดหน่อยนะฮะซ้ายขวาก็จะแบบลางๆนะครับแบบจะแบบลางๆ แบบลางๆนะครับผม ตำหนิ พระพันกว่าปีนะครับ แทบจะมีให้เราได้เห็นแบบ น้อยมากนะครับ ซึ่ง ในหนังสือตำราต่างๆเขามักจะมาชี้ตำหนิว่ามันต้องมีเนี่ยติ่งแขนตรงนี้หน่อยนึง ตรงนี้หน่อยนึงเชื่อมกันตรงนี้เชื่อมกันมันก็มีพอลางๆนะแต่มัน ไม่ใช่ จุดใหญ่ใจความที่ จะต้องให้มีครบทุกองค์เพราะว่าพระพันกว่าปีแล้วก็มีไม่รู้กี่ ร้อยกี่พันองค์อาจยังไม่มีใครชี้ชัดด้วยซ้ำไปนะครับว่าพระรอดมีกี่ร้อยกี่พันองค์นะครับมีแต่ เซียนที่เขาบอกว่ามีน้อยมีน้อยแต่ แล้วเรารู้ได้ไงว่ามีน้อยแล้วองค์อื่นจะไม่มีเหมือน ที่ในตำหนิพิมพ์ที่เขามาชี้กันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราคิด แตกแยกแตกประเด็นแบบนี้นะครับเราก็จะรู้ว่า สิ่งสำคัญในการดูพระรอดเนี่ย เราควรดูเนื้อ เป็น ปัจจัยสำคัญนะครับเราดูเนื้อเป็นปัจจัยสำคัญตำหนิมีบ้างไม่มีบ้างนะครับ ผมให้ประเด็นนี้ตกไปนะครับว่า จะมาเอาแต่ตำหนิอย่างเดียวมันก็ พระเนื้อดินนะครับมันจะเหลืออะไรให้เราเห็นล่ะครับพันกว่าปีนะผ่านการเวลาอะไรมามากต่อมากนะครับ นี่นะครับคือ นุ่มตาเนียนตานะครับเหมือนสีผึ้งนะครับบอกว่าเหมือนสีผึ้ง แป๊บนึงนะครับ หาจุดโฟกัสให้ดูเนี่ย เดี๋ยวผมจะส่องหินก้อนนั้นให้ดูด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่มีความนุ่มตาเนียนตานะครับ คือแต่แข็งนะฮะแข็งแห้งแต่มันมีความนุ่มเขาถึงบอกว่า ดู เนียนตานุ่มตาเหมือนสีผึ้งสีเทียนนั่นแหละครับขี้เทียนนั่นแหละครับ นี่คือพระรอดพิมพ์ต้อ นะครับ ด้านหลังก็ยังมีพวกลาลักลาดำนะครับ จับตามผิวนะครับนี่ มีลายมือบ้าง นะครับมีลายมือบ้าง ตรงนี้ก็มีรอยกดนะครับรอยกดรอยกด เห็นไหมฮะ หลุดลุ่ยออกไปแล้วนะครับหลุดลุ่ยออกไปแล้วองค์นี้ มีแร่นะครับมีแร่นะครับพวกกรวดหินทรายเล็กละเอียดนั่นแหละครับซึ่งพระรอด ที่เรารู้กันมาเนี่ย จะเป็นเนื้อละเอียดเลยแทบจะไม่ค่อยมีนะครับแต่ของเซียนใหญ่บางคนเนี่ยมีเป็นเม็ดเป็นก้อนเลยนะปูดออกมานะครับ ซึ่ง มันก็มีความเป็นไปได้นะครับพื้นผิวส่วนลึกเห็นไหมครับ ท่านเปรียบเทียบดูด้านหน้ากับพื้นผิวตรงที่เป็นพื้นผิวด้านหลังนะครับที่ถูกสัมผัสนะครับ ที่ถูกสัมผัสจะขึ้นเงาเนียนตานุ่มนะครับแต่ในส่วนลึกท่านก็ยังคงสภาพเดิมเพราะไม่ถูกสัมผัสนะก็จะออกแห้งๆนะครับ นี่ดูมือเนี่ยนะครับถูกจับบ่อยๆถูกสัมผัสบ่อยๆนะครับ องค์นี้จะหนานะครับองค์นี้จะหนา พระรอดมีหนามีบาง นะมีหลังอุ้มหลังแบบหลังรีบก็มีแล้วแต่ใครจะเจอความจริงบางแม่พิมพ์เขามีแค่นี้แหละฮะเนี่ยกดมาแล้วก็มีขอบแค่นี้แหละ แต่พวกนี้ ถ้าเป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่เขาก็จะเป็นแบบคีบแบบบางๆปิ้นออกมาแต่นี่ไม่ปิ้นนะครับหนาเลยนะครับ มีหินอยู่นี่อันหนึ่งนะ แข็งมากนะครับแข็งนะครับ ผมเคาะแบบนี้เคยมีเสีย เขาบอกว่าระวังพระแตก <laughs> ช่วงนี้ยุ่งการยุ่งงานไม่ค่อยได้คุยกับใครเลยนะครับไม่ค่อยได้คุยกับใครเลย ก็ เอามา วันนี้หยุดนะครับก็เอามาทำคลิปให้ชมกัน ดูส่องดูเนื้อเล่นๆไปนะครับดูเนื้อเล่นๆไป ใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่นะครับไม่ต้องด่ากันนะฮะใคร เห็นว่าใช่ก็ใช่ใครเห็นไม่ใช่ก็ ไม่ใช่แล้วนะครับ ครับดูใครรู้มันนะครับชอบแบบไหนก็ เล่นไปทางนั้นนะครับ มันถึงเป็น สีสันหลากหลายในการเล่นพระนะครับทีนี้เรามาเปรียบเทียบดูนะครับ สององค์ไอองค์นี้กับหินก้อนเนี้ยสีผิว ค่อนข้างจะคล้ายกันนะครับค่อนข้างจะคล้ายกัน นี่นะครับผมเอาให้ดูตรงที่ ถูกสัมผัสนะครับเห็นไหม เห็นไหม ใกล้เคียงกันไหมครับนี่ถ้าเราไม่แยกในแทบจะดูไม่ออกเลยว่าเป็นสีผิวอะไร นะครับ ถ้าผมส่องขยายอย่างนี้นะครับโดยไม่บอกว่าเป็นหินนะครับอาจจะเข้าใจว่าเป็นเนื้อพระรอดก็ได้นะครับ ดูหินก้อนนี้นะครับ แม่ครับ มีอะไรดำๆมีจุดๆมีหลุมมีบ่อนี่คือผิวหินนะครับ มีความฉ่ำเนี่ยไม่รู้ว่ามันมาจากไหนนะ เนี่ยเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ออกมาอีกนะครับ อาจจะเป็นการคายน้ำของหินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เนี่ยนี่คือผิวหินนะครับ นุ่มเนียนตาเหมือนสีผึ้งไหม นะ แล้วก็มาดูพระรอดบ้างนะครับ ค่าปลาดำนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ในการทำคลิปครั้งนี้นะครับ ถ้าผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยทุกท่านนะครับ มาที่นี่ด้วยนะครับ เนื่องจากการศึกษาพระก็มีหลากหลายแขนงหลายทฤษฎีนะครับ ใครชอบแบบไหนก็เล่นไปแบบนั้นนะครับ ไม่ด่าไม่ว่าไม่โจมตีซึ่งกันและกันนะครับ ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ เป็นปัจจัยพื้นฐานของมนุษย์ที่อยู่ร่วมกันในสังคมนี้นะครับ ถ้าให้เกียรติซึ่งกันและกันนี่อะไรก็ดีไปหมดนะครับ ถ้าคนเราไม่ให้เกียรติซึ่งกัน มันก็จะมีแต่ความขัดแย้ง มีแต่ความทะเลาะเบาะแว้งนะครับ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา อะไรที่มันเป็นอุปสรรคก็ขอให้รอดปลอดภัย ขอให้รอดโดยสวัสดิภาพ โดยความราบรื่นนะครับ สวัสดีครับ